ทำอะไรครับวันสงกรานต์
วันนี้เราทำต้มยำกุ้งค่ะ
เมนูต้มยำกุ้ง
ได้กุ้งมาจากตลาดคำไฮ
ไหนดู
โลละสามร้อยยี่สิบบาทวันนี้
กุ้งชนิดอะไร
กุ้งขาว
กุ้งขาว
อ๋อโอเคตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะหั่นกุ้งแกะกุ้ง
แกะแกะกุ้ง แกะกุ้ง แกะกุ้งแล้วทางนี้ก็ทำ
ทำอะไรครับ
เห็ด
อ๋อนี่มีเห็ดใส่ใช้เห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรนะเห็ดอะไร
เห็ดหูหนู
ไม่ใช่
ไม่ใช่เอชิซากิอะไร
อะไรประมาณนั้น
เห็ด
เพราะว่าเห็ดเห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางวันนี้หาไม่ได้เลยเพราะว่าตลาดไปตั้งแต่หัววัน
ไม่มีเลยแล้วก็จะมี
อืม ตัวนี้ไอ้แกะกุ้ง
อันนี้การแกะกุ้ง
แล้วก็มี ตะไคร้แล้วก็ ข่าก็ได้มันไม่ไม่มากเพราะว่าเดี๋ยวเน้นกุ้งเยอะๆเอา
อืมต้มยำกุ้งน้ำข้นน้ำใสครับ
น้ำข้นค่ะน้ำข้น
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็จะใช้พริกเผา
อืม
ไหน
อันนี้แล้วก็ใช้นมข้นอันนี้เล็ก
อืม
โอเคเดี๋ยวคอย
ๆทำกินแค่สามสี่คน
เดี๋ยวคอยติดตามชมแต่ละขั้นตอนนะครับ
อืม
นี่ทำความสะอาดพริก
ล้างล้างผัก ล้างพริก เวลาล้างใช้อันนี้ล้างพริกเขาอันนี้ ต้มใส่จูล้างแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี
ค่ะ
หั่นพริก
เอาถ่ายเหรอ
อืมก็ถ่ายไปเลยถ่ายทำไปเลยทำไปปกติ
ไป เออ
เพื่อจะทำเป็นคลิปอันนี้อะไรหั่นพริกเนาะ
หั่นพริก
อืม อันนี้น้ำมะตูมนะครับกินน้ำมะตูม
จะทำสอง
มีดคมมาก
คนอยู่ ไม่ได้หั่นไม่ได้หั่น ละเอียดมากเพราะว่า จริงๆอยากทุบอยากตำด้วยซ้ำ
แผนกแกะกุ้งก็แกะไป
ตอนนี้แกะกุ้งใกล้จะเสร็จแล้ว
แผนกหั่นก็หั่นไป
ตอนนี้
นะ
ยุคโควิดฮะ หกลูกสามสิบ ไอ้ห้าลูกสามสิบตกลูกละหกบาท
โอ้มะนาวแพง
อืม คงใช้ประมาณสองถึงสี่ลูก
ยุคโควิด
แต่ว่ามะนาวเดี๋ยวตอนท้ายเขาบีบ
นะมะเขือเทศนะผิด
อืม
มะเขือเทศนะผิด
อืม
อันนั้นมะเขือเทศตำส้มตำ
อ๋อจะใช้อันสองลูกนะใช่ไหม
มะเขือเทศนั้นตำส้มตำ
อ๋ออีกสองลูกนั่นอยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ๋ออ๋อ
อันนี้เอาไปใส่ เสร็จแล้ว กุ้งหนึ่งโลได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัว
อันนี้ทำอะไรต่อ
ที่จริงๆใช้หม้อไหม
อันนี้กำลังเริ่มต้มแล้วนะคะ กระทะไปเลยก็ได้นะ
เราค่อยแบ่งหม้อมาให้กัน
อืมแล้วค่อยใส่ นี่เลยไว้ตรงนี้แหละ ไหนมีเครื่องอะไรอีก
หั่นแบบ
อืม
เออเฉียงอย่างนั้นแหละอ่ะ
อืม
ชอบใส่พริกแห้งด้วย
ใส่เลย
เอาอันนี้ไปด้วยใส่
อืม อืม อ้อนใส่พริกหมดเลยนะ
อืมอืม ขอเผ็ดนิดนึงเพราะว่าชอบกินแบบรสจัด
อืม
น้ำอะไรครับ ดื่มน้ำอะไรครับ
เก๊กฮว
โออิชิ
โออิชิ
ย
ใส่เกลือสักประมาณครึ่งช้อนชา พอเริ่มเดือดก็ ค่อยใส่ที่เราหั่นไว้เนาะ ไม่เริ่มมาจากนะ เอา
มะนาวเนาะ
มะนาว
มะนาว อันนี้ก็ใส่พริกลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวใส่มะเขือเทศ
อ่ะ เริ่มมา ใส่มะเขือเทศ แล้วก็รอเดือด อันนี้ก็ ใส่พริกเผาลงไปสักหนึ่งช้อนชา พริกเผาแล้วก็รอ ก็ทุกอย่างเริ่มนิ่ม กุ้งจะใส่ท้ายๆ พริกเผาเพิ่มอีก ค่อยๆเพิ่มให้น้ำมันค่อยๆ แตกมันออก ใส่เห็ด
ใส่เห็ด
เราไม่หั่นเลยเราทำจะกินชอบกินแบบเป็นชิ้นๆใหญ่ๆยาวๆ ต้มไปสักแป๊บหนึ่ง แต่พอท้ายๆก็ตรงนี้ก็เริ่มจะเริ่มปรุงรส ปรุงรสใส่กุ้งแล้วก็ราดนมตอนท้ายให้เสร็จ
ใช่
ใส่น้ำตาลสัก ครึ่งช้อนโต๊ะถึงหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแต่ชอบนะครับตรงนี้ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำปลา น้ำปลานี่ก็เยอะนิดนึงเพราะว่าเราต้องเอามะนาวมาตัดรส เอาไว้สังเกตกินมันจะได้ที่แล้ว ใส่กุ้งลงไป
ไฮไลท์นี่ครับใส่กุ้งไปแล้ว
ไฟนี้ไม่ต้องลดนะต้องไฟแรงไว้ตลอดเพราะกุ้งเวลาลงไป รอให้มันเป็นสีส้มๆแล้วก็ค่อยไปคนก็ได้ เพราะว่าอาหารทะเลนี่มันก็จะไปอันนี้หน่อยอันนี้เราเน้นแบบเน้นแบบใส่กุ้งเยอะๆเลยเพราะว่า กินแบบว่า
ทำเองกินเอง
ใช่เราไม่
ทำเองกินเอง
ถ้าทำขายก็คือ
เจ๊ง
เจ๊งอย่างเดียวต้องคิดต้องคิดต้องคิดแพงนิดนึง
<laughs>
อ๋อนี่น้ำมะนาวนี่ใช่ไหม
นี่นะไปจุ่มตอนท้ายๆนี่นะ กดลง ใบมะกรูดอ่ะทำท้ายเหมือนกัน เริ่มเดือดแล้ว โอเคพอในแค่นี้นะครับแล้วก็เริ่ม เริ่มใส่นมสุดท้าย ตัวนี้ใส่นมลงไปก่อนก็ได้ เริ่มใส่นมไป
ล้างมะเขือเทศแล้วเนาะ
ใส่นะ ปกติก็จะใช้ประมาณอันเนี้ย กระป๋องถึงสองกระป๋องแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบเราไม่ต้องใส่มากก็ได้เพราะว่าใส่มากก็เดี๋ยว รสชาติมันจะไม่ค่อยได้ สุดท้ายแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวใบมะกรูด เห็นว่ากุ้งน่ากินมาก
กุ้งเยอะมาก
กุ้งเยอะมากเครื่อง
กุ้งเยอะกว่าเห็ดอีก
รสชาติก็พอประมาณ
อืม
ขออนุญาตชิมเนาะ
น่ากินมาก
อืมอร่อยมากเป็นรสกุ้งเลยขนาดยังไม่บีบมะนาวนะนี่ เดี๋ยวขอน้ำปลาอีกนิดนึง น้ำปลาเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวรอไฟเดือดแล้วก็จะปิดไฟละ ใบมะกรูดโอเคใส่ใบมะกรูด เร่งไฟขึ้นแล้วก็จะปิดแก๊ส โอเค ปกติบางคนก็จะเอามะนาวใส่เลยอันนี้ขอขอใส่เลยนะสุดท้ายนะ ใส่แล้วก็ปิดไฟพอดี มะนาวจะชอบเปรี้ยวนิดหนึ่งปุ๊บ เสร็จแล้ว ปิดไฟได้ ห้องนี้ก็เรียบร้อย
โอเค เสร็จกระบวนการต้มยำกุ้ง
ฮะเรียบร้อย
เสร็จกระบวนการเรียบร้อยเนาะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับดูสิเนี่ย
ไหนตักกุ้งมาดูดิ
กุ้งก็ไม่ได้สุกเกินไปเพราะว่าเรารีบปิด ทุกอย่างมันก็สุกก่อนกุ้งเนาะเราใส่กุ้งสุดท้ายเนาะ
โอเคเดี๋ยวมาลองชิมกันตอนท้ายครับแค่นี้แหละ
เนาะ อ่าโอเค